พร้อมไหม ได้บอกไม่ได้อะ
พี่แจมไม่อ่าน
ไม่บอก
เป็นไง
เก็บตังค์ น่าจะไม่นาน ที่ใครกลับมาจาก
แล้วรถอ่ะมันอยู่ที่ รถไฟ จน
<laughs>
แล้วค่ะ
อะไรนะ
ได้
<laughs> เดี๋ยวอัปเดตแล้วกัน เดี๋ยวเพิ่งไปจองอะไรกันนะ
ต้องตัวแล้ว
ออกกลับมา
ต้องตัวแล้วอ่ะ ออกเราไป ไม่รู้จองแล้ว จอง
เราจองแล้วเราต้องไป
พอกันนะ บอกไม่ไปพอ ไปก็ดีไหม ไปรอแต่ไม่ทันหรอก ที่ตรงนี้ เอาเข้าไป คือจะคนที่นั่งค่ะ คนที่นั่ง โดน
แล้วบอกนะ
เดี๋ยวเราดูก่อนว่าจะทำยังไง ที่ต้องติดออก ไป เรา
ไม่ได้ไม่ได้
โอ้ย แล้วอ่ะคนข้างหน้าไม่ได้ โอ้ได้ได้ ไปข้างเลยที่เลย น้องมันทำที่ไหนเขาเหมือนน้องวนมันมาแล้วก็นั่ง ที่ได้ทำแบบไหน
เขาก็บอกแล้วก็ให้วน
ทำไม
ได้เขาไม่วน
เขาบอกว่าไม่อยาก
ไม่เป็นไร ไปชอบเขาแต่งของชอบ สงกรานต์ผมจะทำหล่อ นะเอาไม่หมด
ตอนแรก
อยากจำ
ง่ายกว่า
แม่เข้าแล้วก็ ใช่ไหม คนถ่ายรูปไม่ให้นะเขาไม่ถ่าย เขาไม่ขอเขาไม่ได้ให้เขาไป ขอหน่อย
เป็น
ที่ดอกมา ต้องแบบนี้ เอาออน แล้วเดี๋ยวเราแจ้งกันเลยนะเราแม่ ไม่เป็นไร
ไม่ร้องนะแต่หัวใจ
บอกพ่อด้วยนะ บอกพ่อนะแข็งแรงอะไรนะ
โอ้พี่วางไว้
ขอบคุณมาก เอาไปไหมเอาไปกลับบ้าน
ให้เงินลูกไปยัง
เขาไม่ได้ให้ทำเพียงถ้าโต้ก็ไม่เป็นไร โอกาสหน้าจะทบไปเลย
มาให้เงินลูกก่อนเดี๋ยวลูกเงินน้อย
แต่ดูที่หน้าเขาลงไปนะ
ไม่ก็เดี๋ยวเขาให้เขาไปกันก่อน
ใช่หรอก
เดี๋ยวคนให้
ว่าให้เขาไปกันก่อนก็ลูกไปด้วย
นี่เดี๋ยวจะไปรอตรงบันไดตรงนั้น ไม่ไปรอแถบโน้นเดี๋ยว
ไปนี่แล้วก็ออก
เรื่องจะหลุดนี่
กลัวใส่ที่คนกลัว
กลัวมากพวกถ่ายรูปนะ เอาด้วย เอาไปดักนี่
วางตรงนั้น
ข้าวกิน
ถ้าเขาไม่มารับเชิญถึงบ้าน
ไม่เพราะเราลงใส่เป็น เขาจับมือลูกเขาหงายเดินใส่ก่อน ลูกก็ไม่ถอดเนี่ย ไม่ได้สันดอนเรียกใส่เลย ลงลงมา ใส่เนี่ย ไม่เรื่อยเดี๋ยวยิ่งใส่
นี่น้องแครี่นะครับอุ้ยน่ารักจังเลย สวัสดีครับคุณแครี่
เขาไม่ออกหรอกถ้าเราไม่ไปต่อแถว เราต้องไปต่อแถว ไม่เราไปต่อแถวเขาเฉยๆแต่ไม่เบียด พี่ยุ้ยไหม ไม่เดี๋ยวน้องเขาไป ก็มา
โอเค 10,000 บาท เริ่มแรกก่อนเชส
ไปเร็วไปก่อน ให้แล้วแต่ว่าไม่ได้สัมผัส
เอาเหรอ ไม่ให้
อ๋อมาสิมาสิแล้ว
เธอเข้าไปไหน
อ๋อโอเคต้องไปก่อน
อยู่ควันเหมือน
เหนื่อยไหมโดนเบียด
โอเค 109.
อยู่หน้าบ้านไทย
Finally you come. <laughs> Have you heard him sing? Ooh. Yeah.
ย้อนกลับมาเหรอ ใส่ให้ดูเลยนะเนี่ย มีน้องสาวหัวที่ตายยังคิดน่าจะรอน้องอีกคนนึงเมื่อกี้นี้
ฝ่ายตรงข้ามกัน หากัน
ดูดิ
ของแกกันไม่เจอ
ไปหรอก
อยากให้เด็ก
บอกว่าโดนไหมหนู
เยอะไหม
แม่
ออก ไม่ออก
เต็ม
ไม่ออก
เขียนแล้วไม่บอก
ไม่มีไม่ได้เตรียม
ใครเขียนเนี่ย
แจมครับ
เอาของ ด้วยว่ามี ไปเลยวันนี้รักไก่
โอ้ย
ไก่
ช่วยเข้าไปในเข้าไปแล้วค่ะ เมื่อกี้จำน้องข้างๆไม่ได้อ่ะ
จะไปให้
เขาบอกเขาถ่ายรูปได้
หรอ
ไม่
อะไร
จำได้น้องไม่ได้ไปไม่ได้เฉยเดี๋ยวจะเข้าไปตรงนู้น เข้าไปข้างใน ไม่รอ
โอ้โหชอบเลย นั่นนะ ค่ะ จะทำสำเร็จ
อร่อยนะอร่อยนะมีใครบอก
น่ารักมากจริง
เดี๋ยวไม่มั่นใจว่าจะมาหรือเปล่า
ลูกบอกให้เจแม่ให้แจไม่ใช่ ไม่ติว ต่อให้เจเอาไปจีบไปใน TikTok ไปเรียบร้อย
จะเป็นอะไรนะ เกม
ยังจะดูไลฟ์ TikTok ที่แบบปลาของ
เป็นอะไร
เจแดงไม่ได้แล้ว เจแดงจะไม่ได้แล้ว คุณแม่คุณแม่
ดาวดาวใช่ไหม อะไรนะแม่ แกไม่มีใครกินเลย ไหนอ่ะ กินดูไหมอ๋อเดี๋ยวเราก็มากินเดี๋ยวเรากินกัน ไหนแม่ อยู่ตรงไหนแล้วมาเหรอเข้าไปข้างในนั่นแหละ นะคะ
อ๋อครบแล้ว
เห็นแล้วแหละนั่งอยู่ตรงนี้
ต่อ
ของนะ
ใจจะพูดแล้วคือต่อไม่ใช่ แบบยูทูบ แจมก็มีแค่นี้หน่อย เวลาทำที่อะไรหมดแจมติดก็ และสั่งท้าย ก็โฟกัสอยู่ และตัวชุดหน่อยค่ะ เอาเลยนะ เดี๋ยวเราจะ แจมบลูทูธหน่อย แจมบลูทูธหน่อย บลูทูธ
ได้หัวใจแล้ว
แจมบลูทูธหน่อยบลูทูธ นี่มันจะไปที่มันอยู่ไหนวะ
โชว์โทรศัพท์
ไม่เอา
ป้ายอยู่ไหนก็ไม่รู้ ใต้นะตรง แล้วอย่างนี้เขาไม่เก็บคนไม่ตายค่ะ โอ้โหแล้วมันเก็บ
แจมคน ไม่รู้จักคน แต่กูไม่จีบยังไงจะจีบที่แก้ว
ก่อนนะครับ
ไปนะคะ